สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมอกปลายสู้ขู่สุคนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้บ่าวแม็กได้กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม เผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บรสมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกครับผมบ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี้ พักหน้าเนี่ยก็เท่าที่เห็นล่ะพี่น้อง มีอันนี้พร้อม พริกไทย พริกไทยสดเอามาลองกินเบิ่งพี่น้องมันสิกินได้บ่ <laughs> มามาครับใช้ๆนั่นกันว่าบ่าวแม็กสิเอาให้เบิ่งครับนี่นี่นี่พี่น้อง โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ งามสิเลยพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลาเด้อครับนี่ อืมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่พี่น้องมาได้แช่กันพี่น้อง อืม มา เนื้อแน่นหวานดีครับพี่น้อง ไม่ใช่ ล่างดีแช่น้ำปลาพี่น้อง นะ ดูสิเลยครับนี่ มาเลยมาเลยพี่น้อง เยี่ยม ลองมึงพี่น้อง อืม โอ้ ขึ้นดีขนาดครับ คักๆเลย อื้อหือ สุดยอดครับเนี่ย จิ้มราดพี่น้อง มาครับ มาครับ มาแชร์กันพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง อืม แซ่บหลาย นี่พี่น้อง สุดจัดพี่น้อง แซ่บอีหลีครับนี่ จั่งซี้พี่น้อง นี่ครับ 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 อืม พัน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  ใส่ ใส่ผักพี่น้อง บ่าวแม็กสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับผม ใจเย็นๆ พี่น้อง ใส่กระเทียมพร้อมหน่วยหนึ่ง นี่ ใส่จั่งซี้ครับ นี่พี่น้อง จั่งซี้ครับ มาครับ มาครับ อืม ได้การครับ เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้อง บ่าวแม็กใส่ไปแล้วบางอย่างนี่ <laughs> คักๆ เลย โอ้ มาครับ มาครับ อืม